ตอนนี้ เพจผมนี่มีแต่หมาแมวเต็มไปหมด หมาแมวเต็มไปหมดเลยนะครับก็ ถือว่าช่วยกันนะครับ เพื่อให้โลกนี้สวยงามเพื่อให้เขาได้มีอาหารกินนะครับ มีคนขอเพลงแพ้ใจมา เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนเย็นชา ไม่มองและไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปวดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อ ยังคิดว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ เธอสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ ดื้อ เก่งมาจากไหนก็แพ้ใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ เธอสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ดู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  วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง <laughs> ไม่ได้ร้องนานแล้วนะครับแต่ก็ทำให้พอยิ้มได้ที่ร้องไปผิดไปนั่นน่ะสิเดียวไม่มีใครอยู่บ้านเลยเนี่ย พี่จะตะโกนไปเดี๋ยวพี่การจะตื่นพี่การเขานอนอยู่ อยากให้ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับโอ้บางคนตั้งชื่อสเก๋เลยนะ S and K อ่า S and K S and K เขามี เขามี เอส เค ทู ใช่ไหม เอาชื่อภาษาไทยเลยก็แล้วกันเสกโลโซเป็นไง เสกโลโซอาหาร สุนัข และอาหารแมว อืม น่าสนใจ ตอนนี้ยังมีฝนตกน้ำท่วมอยู่ไหมครับ ฝนตกน้ำท่วมมีไหมคุณการเขาอยากไปซื้อเรือ ขอบใจมากนะดิวนะขอบใจมากนะน้องรักเออฝากแชร์ไปด้วยนะครับ พี่เห็นรูปวาดแล้วสวยงามมากน้องยุทธโอ้ยใครวาดให้อ่ะสวยเหมือนจริงเลยอ่ะ เหมือนจริงเลยขอบคุณมากนะขอบคุณมากขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณมากนะ เพชรดีการ ขอบคุณมากครับผมรู้สึกมานั่งร้องเพลงให้ เพื่อนๆฟังตอนนี้ผมมีความสุข ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมมีความสุขแล้วก็แววตาผมก็มีความสุขแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรนี่จะหมกมุ่นอยู่กับ คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องงานนี่ก็จะเป็นทุกข์นะครับเป็นทุกข์นิดหน่อยเพราะเป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้กลับมากินยายาต้านเศร้าแล้วนะครับกินยาต้านเศร้าแล้วก็กลางคืนก็กินยานอนหลับแล้วก็ยาคลายเครียดนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคน ช่วยโปรโมทคอนเสิร์ตพี่แอดคาราบาวดีกว่าจะร้องเพลง ทะเลใจนะครับแต่ผมเนี่ยจำเนื้อไม่ได้หรอกทะเลใจแต่ว่าจะร้องพอ ให้ได้ฟังว่าเป็นเพลงที่ผมร้องกันละกันอ่า เดี๋ยวนะเล่นยังไง <laughs> แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย มีชีวิตเพื่อสู้เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ขอบคุณดิวมาก แม้ชีวิตได้ผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตพัดผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล <laughs> เอาเท่าที่ได้นะครับเอาเท่าที่ได้แล้วก็ เป็นว่า รักพี่แอดมากแล้วก็ อยากร้องเพลงส่งกำลังใจให้พี่แอดที่จะมีคอนเสิร์ตในวันที่ห้าตุลาคมนี้นะครับขอให้บัตรของพี่แอดขายหมดโซเอานะครับ ผมเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ไปดูเพราะว่าผม เอ่อไปเล่นที่ภาคใต้นะครับ โอ้นี่สนับสนุนให้พี่เสกไลฟ์สดดีดกีตาร์ให้คนซึมเศร้าฟังตอนนี้ก็ทำอยู่ทำให้คนซึมเศร้านั่นแหละใครซึมเศร้าก็ ฟังเพลงพี่เสกได้นะครับ ก็น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รักกันนะครับขอบคุณมากครับ ชุดปกอเสกนี่ผมเล่นผมจำเนื้อไม่ได้มันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ